Wait, wait, I can't
โดยเฟดยิงอย่างนี้อีกแล้วว่ะ
Nice, one more flashing here.
One enemy remaining.
Richman Shop โน1เรื่องเติมเกม เติม Valorant และบัตร Riot ผ่านเว็บไซต์ Richman Shop ถูกคุ้มพอยเข้าไวใน 5 นาที และยังมีบริการผ่อนชำระ ที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย พิเศษสำหรับคนที่เติมในเว็บเมื่อเลือกแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ถูกคุ้ม เติมไวขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ซินเดลอีกแล้วเหรอ อะไรอะมาทำอะไรอะอีกแล้วอะตาลดูดิ ตื่นอะ
ว่าอะไร
ซินเดลมาอีกแล้วนะฝั่งตรงข้ามมาดูดิ
ใครอ่ะ
มันเหงาไอ้เหี้ยอะไรมันวะกดเจอปุ๊บอะ กดเจอปุ๊บมันต้องมาไอ้เหี้ยนี่เขาประสาทเสียไหม JohnOlsen นะดูเด่นนะดูเด่น
ต้องการอะไรจากกูไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย เอเมนเคลียร์
วัน
Back soon.
One enemy remaining.
ไปมุมนี้เลยสัตว์ One HP, one HP. Can I?
Where are you?
Time to jump.
โอ้ยโอ้ โอ้มันยิงก๊อกแรงจังวะเหี้ยหน้าหีดอกทองทาง
Bring them down.
ดูเงี้ยดูเงี้ยไม่ไฟเลยนะ
Decoy.
ปืนอะไรบัส
Take hold.
Anyone else?
One enemy remaining.
Sorry, this was taken.
<laughs> What a movement, brother. You like movement, bro?
I'll find you.
I don't get
Bring them down.
I don't get killing. Nothing. What the fuck?
Spotted B.
Sakura. Decoy. Cutting through.
One enemy remaining.
Nice.
แม่งไม่น่าไหวกับกูแล้วว่ะจริงๆนะเริ่มมา
เลิกโคตรดังโกรธเลิกหลายทีจนโกรธ
I don't get. I don't get.
เล่นได้เลยเพื่อนกูมาซ้อมมึงอยู่
Nothing.
Finished.
ดูให้เอดันได้นะเรา
ล่าสุดมีเฟสอีกตัวหนึ่ง
ไปนะ
Here.
Decoy.
We'll catch them.
Time to jump.
Bring them down.
Don't get up.
One enemy remaining.
สวยที่แม่งหยุดพวกเราไม่อยู่แล้วตาลไอ้เหี้ย
พิกแท็กโทอะ
หวานเจี๊ยบมูนเยลหวานเจี๊ยบมูนเยลไหม
ฉันจะบอกยังใจ
One down. Night, night.
I cannot.
I'll handle this.
Face your fear.
I'm back.
One enemy remaining.
Ooh, I got two, I got three.
Nice.
กูยิงเฟดแต่โคบตาย มันเลือดเหลือ3โคตรอนาถเลย
ยิงคมแบบนี้เอาไปเลยครับ 20 บาท
ผมไป90
ขอบคุณครับเฮีย
แต่แม่งเริ่มโรยลา
Thank you brother ช็อตตี้อเล็กซี่แม่งของดีว่ะ
Dropping smokes.
On site.
I'll find you. Have one of these.
Cutting through.
Here. Refreshing. Bring them down.
Decoy.
Spike down A.
One more back side last.
Enemy remaining.
Nice.
อะไรวะ5กับ20 74ดู
<laughs>
ไอ้เหี้ย
I love it. I love this game, man. When I shoot
3-4ตัว
มันแตบมันแตบ
งงว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะไอ้เหี้ยเกม10-0ละ
I think 13-0 brother. ตอนเล่นโชว์รู้หน่อยผมก็หัดเล่นนะครับ ผมไม่ได้แข่งเลยไม่ได้รู้ line up อะไร ก็หัดเล่นไปเรื่อยหัดเล่นชิวๆครับน้อง
I should come.
เกมมันชิวๆ One more.
เอาไปอีก 20 นะครับ ถ้าหล่อเท่
Go back, go back, be clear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 . Be clear.
Array.
ติดตัวปลอมเหรอ
Okay.
ในความหลังตัวนึง
Zero.
ทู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  three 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 เอา three เอา three.
Okay, go, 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 go,
Yeah, bro.
Quick, quick.
บัสเอาหน่อยเพื่อนลั่นเฮีย ผมเฮีย
Placing alarm bot.
นั่นเดาผมไหมเนี่ยเนี่ยของผมเองอันเนี้ยเฮีย
เราดูนะ
เฮียคิดอะไรเยอะ10-0เล่นไม่ดิ
Bot coming back.
เฮียก็เอาตึงเกิน
Placing swarm grenade. Bring them down.
เฮียเอาชัวร์น้อง
เพื่อนเฮียตายแล้ว
No target.
เพื่อนเฮียตายแล้ว
ไม่เป็นไรเฮียเอาชัวร์เฮียเอาชัวร์
One minute, one minute.
เพื่อนเฮียกำลังจะตายคนเจ็ดฮับเอชพีเพื่อนเฮียดิ้งหัวไป
นะ
เพื่อนเฮียกำลังจะตายแล้ว
ดูหลังให้
เฮียจะได้คันละ
เอาให้
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
เพื่อนเฮียน่าจะเก็บหมดนะ
เอาดิ
โล HP เพื่อนเฮียน่าจะเก็บหมด
Finalized and submitted.
ผมครับ Can we go B? Can we go B?
11-0
โอเค
เป็นเกมที่ดีมากเลยอย่ากดสัก10เกมเลยนะ เป็นสัญญาณเตือนที่ดีนะ ว่าวันนี้วัน Green Day
Green Day อ่ะเดี๋ยว
Day วงเพลงเพ่ กันไป นอน
Get out of my way! Back like I never left.
บินอะไรบินลอยหน้ากูวะ Back site.
Fake,
Yeah, I know.
Nice.
Three.
One enemy remaining.
Four.
ตรงเนี้ยล่าสุดอะตาม
Fake teleport.
ที่ไหนวะ
Send five more. We can do this again.
เดินไปเดินมาเนี่ยอยู่ในแมปเลยไม่เจอเคน2-0
Switching sides. Match point.
ผม FC เฮียเสมอแหละครับ
ของครับเฮีย
เขาเรียกว่าควาย
ของครับของครับ โอเค 13-0 โอเค my brother.
Let's go man.
อย่าโฟกัสโฟกัส
Yeah, I know.
Back, back, back.
Enemy spotted mid.
Time to jump.
KDD KD.
You, pal.
Watching.
Can you smoke? Can you smoke?
Yeah.
Find me.
Drop in a smoke.
Tuning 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 tuning.
Don't die, don't die.
มางูสองตัวมางูสองตัว
เยอะนะ
One enemy remaining.
อุ้ยเฮียมันเดินมาเช็คกูทำไมอ่ะ นาย 13-0 brother.
13-0นี่เหี้ยแดกไข่
13-0 brother.
เฮียตังคนญี่ปุ่นไทยอย่ามาร์ไรเดอร์มดแดงนะชื่อมันนะไหวปะแท็กไหวปะไปมา13-0มาไรเดอร์มดแดง
ไหวไหม Polling rate 4K ครับเล่นอยู่
4K นี่จวดไหม
มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะพี่ มันไม่สามารถแบบรับรู้ได้ว่าเฮ้ย 4K มันเห็นผลอะไรขนาดเนี้ยผมว่า แต่ว่ามันมาให้ในเมาส์ก็เปิดไป
จะไปรออะไรล่ะ
Don't smoke, don't smoke. Fade, fade, fade.
ใน B ใน B. Can you smoke?
Smoke?
They smoke him in.
I can pull him in with the peek.
One left side.
One rubber, one rubber.
I'm out of here.
Is white side? Oh no, fade. Maybe. Oh, close, close.
Close, close.
อย่าเพิ่ง smoke don't smoke B, don't smoke B.
No need.
ไปเลยไปเลย
Okay.
Gotta go.
C.
I can stun, I can stun. Stun now.
กูดูข้างบนมึงดู
Spike planted.
I got it.
Go away.
I go flash, I go flash, flash.
One enemy remaining.
ใส่ใส่
Hey, oh my god.
เฮ้ย Fade อีกแล้วเหรอ Fade คมๆเนี่ย
Nice. Behind you have a behind the dog and
เอาหล่อเอาหล่อเอาหล่อ เอาหล่อ
Let me, let me ace.
Guardian and outlaw, outlaw, outlaw.
เอาหรอเอาหรอชื่อเอาหรอชื่อ
Outlaw, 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 outlaw. Chill, guys.
Outlaw.
ได้ bomb จ้ะ One B, one B.
I can watch I can watch.
I'm out of here.
Just careful. He lurker here and here.
โอเคโอเค Got me, brother. มันไม่มีแฟลชเราชิวมันเอาน้องวิ่งเข้ามาวางโง่อย่างนี้เลย ปืนกูไม่ค่อยดี ปืนกูไม่ดี มันกูยิงนัดเดียวมันไม่ตายมันก่อใหญ่
มึงเล่นขวาให้กู
I'm gonna ulti C, wait.
ว่าโอ้เฟดลั่นเลยปาดเข้าหัวเลย
Face your fear.
One enemy remaining.
Last guy, last guy. Got some. Behind the wall, don't talk, guys.
Hey, chill, chill, don't push, don't
Don't push
Hey, hold it, hold it, hold it.
ใช่
Give me gun, give me gun, can give me gun.
โดยเฟดยิงโคตรเวอร์เลย
Thank you.
แอตต้าเลยเฮียแอตต้าทีมเราแม่งเล่นโหดจัดวะ
เล่นโหดจัดอะ
Go, go, go.
เฮียวันนี้เลิกกามยามดีนะถือว่าเลิกกามยามดีเฮีย
เล่นแรงทุกวันศุกร์ดีกว่า
I'm out of here.
เฮียแม่งเหมือนฟ้าประทานพรอีกแล้วอ่ะเหมือนเห็นค่าในตัวแล้ว
ปกติวันศุกร์ไม่อยู่
Go, go, go.
ที่แบบคนจีนคอโคตรดีอะเลยหรือคนเกาหลีวะ
เสียงเหมือนคนเกาหลีเลยตันนิ่ง
I'm out of here.
I stun, I stun, I stun. Rubber, rubber. Wait, wait, I can flash him. 3, 2, 1, flashing now.
Too slow.
I'm holding, I'm holding. Keep on sitting, keep on sitting.
ทีนี้ออกมาได้ไง
Yeah. Have timing, have timing.
เฮ้ย bro.
Ah, two more.
Wait, what?
ทำไมมันไป reload ใกล้ขนาดนั้นเว้ยเฮียกูโดนหนามด้วย
Last player standing.
โอ้ฟ้าไม่เอาใครอีกอ่ะ
One enemy remaining. Spike planted.
Without blocking vision.
กูมาขัดว่ะ
Thrifty.
จะจูบหน้ามัน
Oh my god, what is timing? He go in smoke. Yeah.
มึงไปเนียนเปล่ากูลองให้
Oh, yeah.
ไม่คือเดี๋ยวมันจะปัดแบบนี้มึงแอบไว้นะมึงแอบไว้นะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวกูจะวิ่งไปเนียนตรงนั้น
มันจะไม่ได้ยินหรอ มึงวิ่งไป
ไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินหรอก
No, I mean.
Go, go, go.
One C one C.
I go C, I go C, I go C.
I'm coming, I'm coming.
Sing, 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 sing.
ไปหน่อยบัสไปไปยัง
Raise in C. I'm retaking. Raise inside, raise inside.
Sit down, sit down.
Take this. I'm out of here.
Spike planted. One enemy remaining.
Flashing, flashing now.
I'm out of here.
Yo, nice kill, guys.
Take it.
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาอย่างนั้นเลยเหรอวะ
Taking that back.
White say. Yeah, they take him in.
Aiming?
Hey, they go in tree, they go in tree, they go in tree.
Already.
No, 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 no. I can hold here.
วอลอยู่หน้าเอ
More.
I pull, I pull, I pull.
ไปพร้อมกันได้ไหม
We have KJ ult.
มาเลย
เอาไม่มีวอลเหรอ
You said
Yeah, my ulti.
Careful city, careful city.
เดินตามมาอยู่
เออมึงเทกูนะมึงเทกูนะเดี๋ยวกูตีนะ
เออ มันเห็นแล้วอันติมุมนี้สวยเลยเพื่อน
Planted.
เช็ค
I stun, I stun.
เฮ้ยซ้ายยังไง
โอ้ย
I'm out of here.
ไม่ได้เช็คก่อนใช่
Wait, wait, I can hold I can hold.
สวยเฟดยิงอย่างนี้อีกแล้ววะ
Wonder, wonder.
One tree, one tree, one tree, 100% tree.
ทูเอจริง
Just plant, just plant, just plant. Just plant, just plant, just plant.
จะแพนเฮียจะดีฟิวไอสัตว์
One enemy remaining.
Tree, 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 tree. What the fuck?
มึงไม่เช็คซ้ายก่อน
อันยองทับสเปา
You stun here?
You want pushing? If you want
Yeah. Yeah.
pushing.
Pushing, pushing.
Go, go, go. I can flash
Can you go solo A?
you. You have ulti? You have ulti, right? Can someone join me? I can. You just go pushing. No one way. I go flashing and stun.
Yeah, you
I take the star back. I take the star back.
Don't don't one way.
I'm out of
Don't one way. Yeah.
Yeah, I take
เนี่ยไปเลย
Flash out.
Shocking. Here we go. Next. Down.
Nice. One more flashing here. Fire.
One enemy remaining.
Nice kill, bro. Go ace, go ace, bro. Easy.
Hey.
Yo, let's go.
And don't come back.
Oh my god.
I love it, bro. I love it. So many utility for me, brother.
No, no, no.
Go, go, go.
เนี่ยคนดีอะมันคอแบบคอยับเลยอะไอ้เหี้ยดูเลย
เออ They wait for utility when <coughs> after they come out.
ไปแฟนทอมหน่อย
Go, go, go.
Retake?
เอ้ย we can take, we can take.
Oh, okay.
I'm out of here.
Blasting.
Why you not smoke?
It's one, it's one, it's one. Oh my god.
Oh, it's so late, bro.
What?
หวยอะ
I got recon. โอ้ยยังแม่โดน recon อีกแล้วสัตว์เอ้ย
It's okay.
Last player standing.
แปลกทีมกู
เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยตา
Clove is crazy.
The Clove was so fucking crazy, yeah.
I think we can fight A ฮะ
No need, no need. Go see, go see.
จะบังนี่
Okay.
See only Vice.
Go see? Okay.
Yeah, Vice is noob.
I jump spot for you
Go, go, go.
Okay.
Go, go, go.
Yeah.
Ooh.
Nice one, man.
I go stun never die. Stun.
Watch out.
I think
Gotta go.
No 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 โคตรเยอะเลย
I go molly.
Only Raze.
Flashing city, flashing city.
โดนเหี้ยตายเฮ้
Open plan, open plan.
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
Two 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 CT two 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 last two
Two city.
Two two two.
I can flash, I can flash.
Take purple,
โอ้โหเหี้ยหรอก
Chill, guys.
One enemy remaining.
1 HP 1 HP มันฮิวไปกูยิงมาไป60แล้วนะ
He go waterfall, he go waterfall. What?
Nice.
I got
Yo, nice. Why the Vice even peeking? Hello?
I don't know.
Can flash?
I'm out of here.
Yeah, flash.
And someone bake recon?
Blinding.
I try, I go try. They pushing B, they pushing B. They work, they dog B, they dog B. Nice, go, go, go.
Show me a
Flashing.
One side.
Gotta go.
我正包顶，I stun backside.
Can in the smoke?
Too slow.
One drop, one drop.
Enemy spotted A.
One in the smoke. Two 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 heaven, two heaven.
สองตัวเลยฮะสองตัวฮะ
เออเออเออสอง
One drop, one drop.
One drop, one drop.
One enemy remaining.
One more, one more.
I need
He watch heaven.
แค่พูด one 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 one
I think drop.
มึงโดดไปจ่ามันหนุ่ม
I one way him. You should watch heaven.
Drop, drop, drop. I watching here, I watching here.
ไม่ทันออกไปแล้ว
Here have a gun, here have a gun.
นะถ้าเกิดมันพีคสี่
Yeah, I go flashing. Flashing here.
We're good.
They're not fighting.
I can fruit.
Oh, nice kill, bro.
Big push, big push.
โอ้มันทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
Peeking, peeking.
Stun.
ถามจริงมันทำได้ไงวะ
อ้อมไปข้างหลัง
อุ้ยเออเฮ้ยมารู้มาสวยเฮีย
One flank, one flank.
Last player.
Two, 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 two.
Spike down A.
One more.
One enemy remaining.
Careful. On on on.
Last guy, last guy easy, last guy easy.
Maybe B me. Woo, GG.
GG.
Attackers win.
Very good team, so proud of you guys, man.
Good game, guys.
Nice.
มาไรเดอร์แดงเมื่อวานก็ไปกดดักพวกพี่ฟ็อกขยันกดดักนะไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์ไรเดอร์มดแดงเมื่อวานมันอยู่ทีมเดียวกับไอ้ฟ็อกอยู่หนักเลยเล่นไวเปอร์วอลไม่เป็นถ้าเกมนี้แพ้นะ
สวัสดีครับ ผมไอมดแดง